สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชมแบบโรงเรือนครับ โรงเรือนที่ทำจากไม้ไผ่ราคาถูกๆครับ ไม้ไผ่ล้วนเลยนะครับ นี่ครับ ขนาดของถาดแล้วแต่นะครับว่าจะเอากว้างขนาดไหน แต่ผมเอาประมาณนี้นะครับ เมตร ประมาณเมตรครึ่งครับ ความสูง 3 ชั้นครับ รูปทรงคล้ายๆเถียงนะครับ หลังคา อันนี้เป็นแบบที่ราคาถูกที่สุดนะครับที่ทำ ตัวนี้จะเป็นเหล็กนะครับ เหล็กเส้น ตัวนี้ไม้ไผ่ ด้านข้างก็กว้างประมาณนี้ครับ พอเดินได้ครับ ความสูงน่าจะประมาณ 3 เมตรนะครับ ระยะห่างจากถาดด้านบน ชั้นล่าง เดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกโรงหนึ่งนะครับ ที่ทำจากเสาปูนครับ อันนั้นก็จะทนทานกว่านะครับ ตัวนี้จะสำหรับมือใหม่ที่เริ่มหัดทำนะครับ จะประหยัดงบไปอีกครับ ผมประมาณ 2 ปีแล้วครับใช้มา <laughs> เริ่มขาดแล้ว จะได้เปลี่ยนใหม่แล้ว เอาผ้าลานเก่าๆมาทำ เป็นโรงแรกนะครับที่ผมทำเลยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ สำหรับมือใหม่ลองทำตามก็ได้ครับ มีหลายแบบครับ แล้วแต่ชอบครับ มาดูโรงที่ 2ครับ โรงขนาดเล็กเหมือนกันนะครับ อันนี้ยังออกไม่เสร็จเลยครับ แห้งหมดละ ทำล่าสุดครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ทำนะครับ เพราะว่า โรงงานโรงแป้งปิดนะครับ ไม่มีเปลือกมัน เขา ย้ายเครื่องจักรครับ อันนี้จะเป็นเสาปูนครับมีทั้งหมด10ต้นนะครับ จะแพงที่เสาปูนนะครับ แถวบ้านผมเขาขายประมาณต้นละ200ครับ สูง2เมตรครับเสาปูน แล้วก็เราก็ต่อขึ้นไป ด้านบนอีกประมาณ1เมตรครับ เนี่ยครับตัวนี้จะละเอียดกว่าครับ เพราะว่าทำล่าสุดครับ ใช้งานได้ประมาณปีหนึ่งครับโรงนี้ อันนี้มากัน <laughs> แมลงหวี่ครับแมลงหวี่เยอะมากครับช่วงทำ เหมือนเดิมครับคล้ายๆกันครับ รูระบายอากาศ2รูพอครับ เพราะว่าผมทำ ในสวนยางครับ ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ครับ ระบาย ด้านหน้าเอาก็ได้ครับข้างๆตรงนี้ครับ ระบายขอบๆนี่ก็ได้ครับเป็นระบายอากาศได้เหมือนกันครับ ด้านในครับก็จะประมาณนี้นะ ระวังอย่าให้ตรงนี้โผล่นะครับ เพราะว่ามัน ผ้ามันจะขาดนะครับ ถ้ามันโผล่เราต้องตัดให้สั้นที่สุดนะครับเนี่ย ความยาวประมาณ 8 เมตรมั้งครับ ผมจำไม่ได้เหมือนกัน นี่ครับตัวนี้จะเป็นไผ่ต้นไผ่ครับ โคนนะครับ พอดีฝนตกบ่อยครับก็เลยเปิดรูเล็กนิดนึงครับ น่าจะประมาณนี้นะครับ เราจะพาไปชมโรงใหญ่นะครับ สำหรับโรงนี้จะเป็นโรงที่ใหญ่ที่สุดนะครับของผม มีอยู่3โรงนะครับ ปีหน้าค่อยจะเพิ่มอีกครับ โรงที่3มี2ฝั่งครับโรงนี้ ส่วนมากก็จะทำประมาณนี้แหละครับ2ฝั่งแต่ผม ว่า โรงเล็กมัน กบไปน้ำง่ายกว่านะครับ แป๊บเดียวก็ถึงแล้วครับ เหมือนกันครับคล้ายๆกันครับ ตัวนี้จะเป็นสองฝั่ง โรงนี้ใช้ งบ ก็เพิ่มขึ้นมาจากโรงเล็กอีกนะครับ เพราะว่า เสาเพิ่มขึ้นมาเยอะเลยครับโรงนี้ เพิ่มเป็นประมาณ20ต้นครับ เสาปูนครับ20ต้น ความกว้าง ผมแนะนำให้ เอา รถเข็นเข้าได้นะครับ เพราะว่าจะได้สะดวกครับ ถ้าแคบเกินไปเอาเข้าด้านข้างก็ได้ครับ แล้วแต่ชอบครับ แต่ผมว่าเอาเข้าด้านในก็ได้ ด้านข้างก็ได้จะดีกว่าครับ กว้างๆไปเลยครับ ก็ประมาณนี้ครับ แบบโรงเรือนของผมครับ ใครชอบก็ทำตามได้เลยครับ